เอาพอลองเขียนตัวเลขให้เนี่ย
ตัวเลขนี่บอกกันว่าน้ำความฝัน
เออเขียนลงเลยเอาเขียนลงเลยว่าเอาเอาเอาเบิดสุโตที่พ่อว่า
อ่า
เออที่พ่อว่ามันสิมานี่แหละที่เออ
มันมันในมือนี่เนาะแต่ก็สิว่าจะได้ก็สิเอาให้เป็นสามตัวนี่นะเลขมันก็มันเป็นสามตัวนี่เนาะมันก็
เออให้เลยทั้งสามตัวเลขตัวใดที่พ่อเว้าไว้วางหันนี่ว่ามันเป็นตาสิออก เขียนโหลด
โอ้ยกันบอกน้ำสองตัวก็นี่นะ
เออ สวัสดีครับ ผมบ่าวหนองครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหนองอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหนองก็มีความฝันพ่อเลขเด็ดมาเว้าสู่ฟัง ความฝันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มัก อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ พ่อเลขเด็ดเพิ่นฝันครับ ฝันต่องวด เพิ่นก็เลยสิมาเว้าสู่ฟัง แต่ว่าบ่าวหนองบ่ได้เว้าเองเด้บ่าวหนองสิไปหาพ่อเพิ่นอยู่บ้านครับ
อ่าโล
ฮัลโหลได้ยินบ่
ฮะ
ได้ยินบ่
ยินดูไหนล่ะ
ผมอันน้องน้องบ่าวน้อง
เออเออเป็นไงเสียน้องเสียน้องเป็นไรเดี๋ยวนี้
โอ้ยคือเก่าละพ่อเนี่ยบ่ได้
ตอนตอนนี้เสียน้องอยู่ไหนเดี๋ยวนี้อยู่ไหนเดี๋ยวนี้อยู่บ้านอยู่ไหนเดี๋ยวนี้
อยู่บ้านครับ อยู่บ้าน
อ๋อ
ว่าสิไปวัด
เมื่อนั้นเห็นอยู่เห็นออกคลิปอยู่
ว่าว่าสิไปวัดปู่หมุน
บ่เมื่อไรสิมาวัดหลวงปู่หมุน
ว่าสิวัด ว่าสิไปวัดปู่หมุนจะเข้าว่าเดี๋ยวสิแวะหาอยู่ว่าซั่น
มื้อนี้บ่
ว่าสิไปมื้อนี้ล่ะ
เออมามื้อนี้พอกันเราอยู่วัดนี่ล่ะมองเก้านี่ล่ะ
ก็เลยโทรหาก่อนนะโทรถามก่อน
กันมากับพ่อกันละ ครับครับ
เดี๋ยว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 ไปพุ่นเดี๋ยวจะไปเว้ากันอีกรอบนึง
แม่นแม่นแม่น
ครับผม เดี๋ยวผมออกไปเดี๋ยวผมโทรหา
อ่า
ครับผมครับ
ตาแป๊บเดียว
อืมมื้อนี้มาเห็นบ่ที่ผมโทรถามพ่อแล้วว่า
นี่
อันฝันบ่นั่นนะ
ฝันกับฝันว่าคือว่าที่เนี่ยว่าไปออกไปทุ่งนา
เออ เว้าให้ฟัง เว้าให้ฟังอีกแน่เว้าแล้วก็เขียนใส่นี่
เออ
ให้นำแน่นี่เออฝันว่าจังไดมาจังได
เออ แต่ว่ามือมือมือข้างนี้ก็ถือถุงป้าอยู่ไหนมีมีป้าอยู่ไหนเป็นป้าเข็ง
อ่า
ก็หาเนาะบ้าหาตื้อไปอีกก็น่าว่าหาป้าตื้อไปอีกเนาะสัตว์มันบ่พอป้ามันไปพอกบ
อืม
กบนี่ก็กบน้อยรุ่นรุ่นโปรตีนนี่รุ่นรุ่นนี่ล่ะกบนั่นมันก็สัตว์มันก็ถือว่ากบเลยล่ะ
อ่า อ่า อ่า
เฮ้ยได้ได้กบเลยได้ไปเติมใส่กับป้าแต่ว่าป้าตัวนี้มันมันเป็นปลาเข็งปลาหมอนี่ล่ะ
อืม
บ่พอข้าวไก่จังไม่ใส่แหละปัดมาทางข้างมันมันตอดตอดตอดกบนี่มันตอดเอากบไปออกไปมันจะไปกินนะปั๊บปั๊บปั๊บกบห้องแอบแอบอยู่เท่านั้นนะผู้หูเมื่อเท่านั้นเองผันต่องวดได้ไหน
เออ อ่า
พอผันขึ้นผันหมู่บ้านผมก่อน
ได้ได้จับทั้งปลาได้จับทั้งกบ
แม่แต่ว่าไก่มันตอดไปที่กบมัน
เออแต่ว่าไก่มาตอดเอากบไป
ว่ารอบก่อนนั้นบ่แม่นนะนี่บ่บอกกับเจ้าอาวาสเพิ่น
อ่า
ฝันบ่ได้จับหนูมันออกสิบเจ็ดว่ายังว่ากับบ่ซื้อคือเก่าล่ะก็เป็นมันหมานบ่มี
อ่า อืมแล้ว
โอ้ยคันหมานมีเลยตัวนี้ถือพอสองเทื่อแล้วนี่บักบักสิบหกกับบักเก้าศูนย์มันกินแล้วมันหมานบ่มี
มา แล้วแล้วเลขในฝันนี่พอตีเป็นตัวไหนหลักๆเลย
เลขนี่บอกคันว่าน้ำมักนี่บ่น่าเลขนี่มันมักแห้งก็คือต้องเก่าแล้วว่ามันเพราะว่ากบนี่มันก็ต้องเป็นเก่าไก่มันก็ต้องเป็นเก่าตัวนั้นล่ะแต่ว่ามือนี่มันถือป้าอยู่ไหนมือนี่นี่นี่ถือป้า
อ่า อ่า
มันเกิดจักสิว่าจังไดเนาะก็ว่าเป็นหาก็ได้มือนี่ก็
อ่า
ผู้แปลแต่ว่าการเลขงวดนี้ยันออกแปลกๆอยู่
อืม
ยันออกแปลกๆคือหยังเลขมันในผันต่องวดเด้มันก็ผันต่องวดเนาะผันฝันคนที่แจ้งสำเร็จผันดีเลยกับผันคนที่แจ้ง
ฝันก่อนสิแจะแม่นอยู่
ตีสี่ตีห้าแล้วผู้ดีแม่บ้านลูกวันหนึ่งของผู้ดี เอ๊ะคือผันเลยเนาะ จังไดไปได้กบเลยเด้ กบก็ตัวบ่ใหญ่ดอกกบนั่นกบน้อยกบหน้าเขาธรรมดานี่นะมันก็ตัวซ้ำตรงนี้นะซ้ำซ้ำกำลังกินดีๆแต่ซ้ำตรงนี้นะมันให้ตัวเดียวกบนั่นเอามาจับมาแล้วใส่มือเลยว่าสิมัน
อ่า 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 อืม
มือข้างนี้ก็ถือปลาอยู่เลย
อ่า
บ้านมันอยู่ในถุงเป็นปลาเข็งปลาหมอนี่นะ
ห้อยไว้
เออถือถือไว้อยู่ในอยู่ในถุงปลา
อ๋อแต่ว่ากบอยู่ในมือ
เออกบกบนี่มัน กบนี่มันแล่นตุ๊บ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 ไปจังซี่นะ
เออ
เฮ้ยเนี่ยกบบ่ โอ้ยไปจับบ่ก็เป็นบุดินกบบ่ได้จับมาจับมาใส่มือ
เออจำมาจำ
โอ้กบสิได้ไปตืมใส่กระป้าว่าป้ามันก็บ่หลายน่ะมึงว่า
เออเออ
บ่บนกับไปแกล้งใส่กระป้าอยู่ในคือในใจของน่ะ
เออ
บัดนี้เบิ่งหาอีกว่าน่าทำได้อีก กำลังสิหาไก่จังไม่ใส่ไก่
มาจีกเอาในมือ
เออไก่แล้วไปไปตอนมือออกไปออกไปนอกเป็นตีนเป็นสับทับทับทับอยู่โอ้ยมันเท่านั้นละฝัน
เออเอาพอลองเขียนตัวเลขให้เนี่ย
ตัวเลขนี่บอกกันว่าน้ำความพัน
เออเขียนลงเลยเอาเขียนลงเลยว่าเอาเอาเอาเบิดสุดโตที่พ่อว่า
อ่า
เออที่พ่อว่ามันสีมานี่แหละที่เออ
มันมันในมือนี่เนาะแต่ก็สิว่าจะได้ก็สิเอาให้เป็นสามตัวนี่นะเลขมันก็มันเป็นสามตัวนี่เนาะมันก็
เออให้เลยทั้งสามตัวเลขตัวใดที่พ่อเว้าไว้วางหันนี่ว่ามันเป็นตาสีออกเขียนโหลด
โอ้ยกันบอกน้ำสองตัวก็นี่นะสองตัวก็บักเก่าๆคักๆกันหน่อย
เออ เออ
มันกบนี่มันก็ไก่อีกมันก็สิเก่าตัวนี้นี่กันว่านี่
เออ เออ เขียนโหลดพ่อเขียนโหลด
อ้าวเอาจังซี่ใส่นี่อ้าว
ห้าเก้าเก้าเออ
อ่า แล้วก็ ให้จังซี่เลยล่ะบ่ให้มากเอาตรงนี่นี่ตัวนี้เลยให้ใส่มันสมองมันก่อน
ฮะ แปดแปดดิเป็นตามาบ่
มันมีอยู่บ่แปดมันแปดมันมันป้ามันป้าเอาเอาเป็นแปดนี่นะมันมันจิตใจนี่นะจังซี่ล่ะนี่ได้แค่นี้เองแต่นอนน้องความฝันได้แค่นี้นี่หาได้ว่าเป็นมือได้นี่
อืม นี่ครับ เออ
เออ
เดี๋ยวลองลองพิจารณามันครับเด้อเลขพอเลขเด็ดครับ
เออ
พอถือไว้น้ำเนี่ยเออนี่ครับเพิ่นฝัน
เออ เออ
เดี๋ยวผมทวนก่อนทวนความฝันพอเราฝันว่า ได้จับกบ
เออ
อ่าได้จับกบแล้วบัดนี้
มือข้างหนึ่งก็ยังถือป้าอยู่ถือถุงปลาอยู่
มือข้างหนึ่งถือปลา
อืม
บัดนี้เพิ่นได้จับกบอีกบัดนี้
จับกบตัวเดียวนะแต่ว่าไก่มันมัดมาตอดจากมือไป
แต่ เออแต่ว่าไก่มันมาแย่งแย่งแย่งกบ
<laughs> มันมันมาแย่งเอาไปวันออกไปแย่งแย่งมันสิกินมันสิกินนั่น
แย่งกบไปในมือ อ่า
เออ
แย่งกบไปในมือมันเอาไปกิน นี่ครับเลขพ่อเพิ่นเขียนให้เด้อนี่เด้อ
แต่ว่าขัน ขันขันบักที่เด็ดกับพุ่นแล้วต้องง้อพุ่นแล้วบักซ่านั่นแหล้วบักบักพานทุกไล่ทุกราคาเออตัวนี้เลขฝัน
อ่า นี่เด้อ พ่อเพิ่นเขียนให้เพิ่นตีอันนี้เพิ่นตีจากฝันเด้อ
เออฝันเบิ่งร่องเบิ่งพี่น้องเป็น
มันเป็นแนวทางเนาะ
เป็นแนวทาง
มักบ่มักอะ
แต่ว่าขันว่าน้ำมัก
อยู่ที่ดุลพินิจเนาะ
ผู้ฝันนี่ขันขันเลขงวดนี่ก็มักเลขเลขกล้องมาเก่าๆแล้วเพราะมันก็กบเนาะ
อืม
ไก่ก็มาตอบไปอีกแต่ว่ามือมันมัน
สามสามโตสามโตมักบ่เก้าเก้าเก้านี่เขียมักบ่
มากแล้วเนาะโอ้โอ้ยเก้าสามตัวบ่
เก้าสามโตนี่มักบ่
โอ้ยมันสิมาหอดปานนั้นอยู่บ่
<laughs>
มันมือมือนี่ยันมันมือนี่มันมันมือนี่มันก็มีป้านำอยู่มือนี่มันถือถุงป้าอยู่
ก็บ่แน่เนาะ อ่า ปลากับแปด
นี่ เออป้าก็แปด
นะ
เออก็ก็ผมเอาแล้วเขียนแล้วนี่ต้นได้เท่านี้เอง
นี่เรียก คนเขียนแล้วครับอาจารย์
อ่านี่มันได้เท่านั้นมือนี่ว่าเป็นหาใครไปแล้วนี่
นี่ครับผม นี่ เออห้าเก้าเก้าแปดเก้าเก้า
มันเป็นได้เท่านั้นแมนนี่ละจังซี่ละเลขมันออกจังซี่ละเลข
เออ รวมมึงนะครับเด้อแล้วมันเป็นเลขสัญจรน้ำงวดนี่
ลองลองเบิ่ง อ่า
บ่เบิ้ลกะหามละ
มันจังซี่ละนี่เลขมันคงผันผันต่องวดนี่
เออ
รอบก่อนกับผันว่าได้จับนกแต่ว่าบ่ซื้อเอาจับนก
เดี๋ยวพอ พอเขียนวันที่ให้ผมนำหนึ่งเขียนวันที่หนึ่งมิถุนา
เออหนึ่งที่หน้าเนาะ
อ่าหนึ่งมิถุนาเบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน
โอ้ย แม่ละเป็นแนวทางมันเดี๋ยวมันก็มันมันก็มีเขามีออกอะไรกัน
อ่าเลขสีเขาหรือบ่เขา
คันมีไผฮู้ดอกไผชัวมันจะออกเดี๋ยวนี้
มันก็ แมน ขันหัวมันออกอะ
เออเออมีเนาะมีเนาะ
ขันขันขันหัวมันสิออกปานนั้นก็
มีย่อ
ซื้อเอาผู้เดียวหั่นติ
เออมีย่อ
แม่นบ่
โอ้ยรวยคนแล้ว
สิสิบอกไว้ เนาะพอเนาะ
ความผันมันสิละแต่ว่าเที่ยวก่อนกับพันแม่นอยู่แต่บ่ซื้อนี่ตอนลงพี่เนาะจังว่าจับนกเนาะมันออกสิบเจ็ดนั่น
เออความฝัน อ่า เออ
แข้งขาแข้งตัวนั่นพูดซื้อเขาป้าเขาลงไปหุ่นมันยังว่ามันบ่มีหมาน
เอออ่าครับเบิ่งเลข
แต่ว่าตอนนี้ก็นี่นะก็คิดต่อต้นวาตัวนั้นล่ะ
นี่มาเบิ่งอีก อีกรอบหนึงนะครับเด้อนี่ครับเลขพ่อเพิ่นเด้อ
อืมอ่านี่เรื่องฝันลองใส่เบิ่ง
เลขฝันเด้อฝันต่องวดเพิ่นว่า
พิจารณาเบิ่งมันเป็นจังไดมันเป็นไปได้บ่
ฝัน เออ
ของมันบ่แน่นอนเนาะบางทีก็เขา
ฝันขอนแจ้งกันบ่พอ
ก่อนจะแจ้งเลยต่องวดนี่
สขอนแจ้งเลยห้าเก้าเก้าแปดเก้าเก้าเขียนจากมือเลยครับ
คันสองตัวว่าใส่ฟันกบๆเม็ดเดียวแล้วมันใจมักแห้งได้มันมันพอมัน
เม็ดเดียวเก่าๆเนาะ
เออก็สองตัวนี่มักแห้ง
สองตัวเนาะ
แม่นอยู่แต่กับนู้นหั่นล่ะแปดเก้าเก้าแปดก็ควรเอานี่ดอก
อ่าให้เบิ่งเอาให้พิจารณาเอาเนาะ
เออ เออ
จังใดก็งวดนี้ลองพิจารณามันครับเด้อนี่ครับเด้อเลขพ่อเลขเด็ดครับ
บนอย่างเดียวนี่นี่ว่าน้ำผมคิดให้ให้ซื้อบนอย่างเดียวเท่านั้นเลยนี่คันพันเดี๋ยวเสียหนองมีมีแต่บนเลยอันขึ้นมาแล้ว
ให้เน้นบนเลย
ให้นักบนเลยเลยเลย
ให้หนักบนเลย
เออ
นี่ครับเบิ่งพิจารณาเด้อ
ยังก็สร้างมันก็มีเจ็ดกระป๋องเบิดปี
เออ
ล่างงวดนี่ใช้ให้เจ็ดเม็ดเดียว
อ่า นี่ครับผมนี่ครับลองครับเลขพ่อเลขเด็ดครับห้าเก้าเก้าแปดเก้าเก้าครับฝันว่าได้จับปลาจับกบแต่ไก่
เฮ้ยผมใหญ่เจ้ามา จับโก้นะกันมานก
แล้วไก่มันมาแย่งกบออกจากมือพอเรา
เออไก่มันมาแย่งโกบออกจากมือนี่พันตรงงวดนี่คนที่แจ้ง
อ่า ลอง ลองมือครับเด้อ
นั่นน่ะ
ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุขสุขคน
เออใช่ใช่ ใส่วิธีพิจารณาเบิ่ง
ช่องเบ้าหน่องก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะขอให้ทุกคนโชคดีครับผมเลขพ่อเลขเด็ดครับผมเดี๋ยวใกล้ๆมือ
เออติดตามเสียติดตามเสียน้องไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ที่เด็ดดอก
จังมา จังมาอีกรอบหนึ่ง ครับผม ครับผมขอทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ
เออเออ เดี๋ยวก็ได้ที่เด็ดดอก